นี่ครับผม
ก็เลิกงานและติ
ฮะ
ได้มาที่รถมันน่ะ
เลิกแล้วครับผม วันนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับ
ไป คนละหัวคนละว่าจอดถ่ายอยู่หัวเนาะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ตอนนี้ก็มาถึงป่ากล้วยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกๆนะครับที่ถ่ายอยู่ป่ากล้วยนะครับมื้อนี้ก็มากับหนุ่มอุบลครับสวัสดีครับหนุ่มอุบลครับ ครับมื้อนี้ก็มีบักแตงมาฝากเพื่อนนะครับสำหรับหนุ่มอุบลลูกอีสานนะครับ
แตงไงครับผมแตงไง
แตงหน่วยบักใหญ่เลยครับผม นี่ครับ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยครับแตง แตงมีแต่รุ่นนี่แหละครับตัวน้อยก็มีเห็นบ่ครับ นี่ครับ อันนี้หน่วยน้อยๆครับ หน่วยใหญ่ ครับนี่ครับแซ่บๆครับ แต่เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปเบิ่งการทำงานของเพื่อนไปหนุ่มอุบล ครับสำหรับอ่าอยู่ป่ากล้วยนะครับเพื่อนก็ด้านบนก็จะเป็นพาไล่เช็ดนะครับ ก็กันนกกันหยังทุกอย่างนะครับสำหรับอยู่ที่ ป่ากล้วยครับ กันแดดกันลมแล้วก็กัน อ่ากันนกพร้อม กันนกได้พร้อมตัวนี้
ไม่เดือดตรงแห้ง
ครับนี่ก็เป็นพี่ไทยเฮาครับที่ทำงานอยู่นี่นะครับครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> มื้อนี้มาเฮ็ดหยังครับเนี่ย
มาตัดหม้อครับต้องตัดหม้อ
อ๋อตัดนอนี่ครับ
ครับ
โอ้นี่ครับพี่น้องก็คือ คือบ่ให้มันเกิดหลายแม่นบ่ครับ
เต็งแมนครับแมนแมน
นี่ครับจะเป็นนอนอที่เกิดมาใหม่ครับก็คือ อ่ามันหลายโพด
หลายคน
แบบนี้ตัดบ่ครับเนี่ย
ไหนครับ
นี่ครับ
แบบนี้ก็ต้องจงไว้ก่อนครับสเปรย์ไว้ครับกับครับ
โอ้สเปรย์ไว้
ครับเดี๋ยวของมันได้ลาย ถ้ามันใหญ่กันไม่ใหญ่ก็ตัดถิ่ม
ออกก็คือว่าถ้ามีอยู่ต้นหนึ่งถ้ามีอีกต้นหนึ่งก็เอาไว้สักก้อนเนาะ
ครับแมน
ครับก็ประมาณนี้ครับเมื่อนี้ก็ งานของเพิ่น ตัดหน่อทิ้ง นะครับถ้าก็สังเกตเบิ่งนะครับว่าหน่อนี่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งแล้วแล้วก็สเปียร์นี่ครับ ก็คือตัวสเปียร์ไว้เพื่อก็จะตัดเพื่อก็จะตัดต้นนี้ครับ
แกนี่คือจำลองมันวะ
สเปียร์ก็คือเอาเพื่อไว้ครับเพื่อไว้ก่อนจะเพิ่งตัด ครับงานก็ บ่ค่อยยากครับสำหรับป่ากล้วยก็ไปเรื่อยๆก็ งานป่ากล้วยนี่ถ้าหนักหนักช่วงใดครับผม
นักเนี่ยนักช่วงแบกกล้วยครับแบกแบกกล้วย
ช่วงแบกเนาะ
ขึ้นรถย้ำเศร้า ย้ำเศร้าจะแบกกล้วยขึ้นรถไปขาย
เฮ็ดงานในผมนี่นะสบาย
ไปตัดย้ำเศร้า
ครับก็จะสังเกตได้ว่าจะมีลวด สลิงนะครับขึงไว้ด้านบนครับพี่น้องนี่ครับ จะมีเสือกห้อยลงมาเดี๋ยวจะไปถามเพิ่นนะครับว่า เอาไว้เฮ็ดหยังนะครับ ครับสวัสดีครับน้าครับสวัสดีครับ ครับนี่ก็ตัดปีนะครับเดี๋ยวก็จะไปถามเพื่อนนะครับว่าที่เพื่อนตัดนี่เพื่อหยังนะครับนี่ครับพี่น้อง ถ้าเจอแบบนี้เพื่อนก็จะตัดออกนะครับ
ตัดเพื่อให้มันขาดด้วย
ตัดเพื่อให้มันขาดครับนุ่มบนบอกตัดเพื่อให้มันขาดครับ <laughs> โอ้เป็นเหตุผลที่ ง่ายๆนะครับ
ตัดแล้วผลออกรับมันจะเป็นจังซั่นนี่
อ๋อ
เหลือเท่านั้น มันนี้ไปแต่งอีกทีนึง
ก็คือที่ตัดออกนี่คือบ่ให้มันหลายแม่นบ่ครับ
มันยาวแห้งมันหลาย
อ๋อบ่ให้มันยาวแห้ง ถ้ายาวแห้งนี่หน่วยมันอาจจะ
มันบ่สมบูรณ์
มันบ่สมบูรณ์
ตัดปลายออกเพื่อให้มันเลี้ยงไว้ข้างในมัน
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
นี่มันมันสิ ออกมาเขาก็มาแต่งเอาอีกทีนึง
ก็คือ ถ้าเขาตัดปุ๊บนี่มองมองที่นี่มันก็จะเป็นหน่วยน้อยแล้วแม่นบ่ มันจะเลี้ยงแต่ซุ่มนี่ อ๋อครับนี่ก็เหตุผลที่เพิ่นต้องตัดปีออก
เหตุอีกเหตุผลหนึ่งก็ยังคือจงต้นหญ้าวันนี้นะ ต้นที่ตัดก็ยังคือจงหญ้า
นี่นะ
แม่น
เอาไว้เลี้ยงตัวนี้ เพราะแม่ยังสดมันต้องเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงลูกตัวนี้ ตัวนี้เพราะตัวนี้มันนั่น มันใหญ่เต็มที่ตัวนี้มันก็สิตาย ตัวนี้ก็สิตายไปหมู่นี่
แม่นบ่ ครับตัวตัวนี้
บาดนี้ตัวตัวนี้ก็ใหญ่แท่นตัวนี้
ครับตัวตัวนี้นี่ที่ที่เพิ่นบ่ตัดนี่เพราะว่าหยังเพราะว่า
ไปแท่น ตะกี้ลูกตัวนี้มันมันใหญ่ลูกมันหน่อย
แม่นบ่อ๋อตอนนี้นี่คือยังยังเลี้ยงกันได้อยู่แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นก็ช่วยเลี้ยงกันเลย
อืมครับ
อันนี้ตัวนี้ลูกตายก็เอาออกกันนึง
ก็คือต้นต้นใดที่เพิ่นตัดเรียบร้อยแล้วก็คือว่า
ยังสด
อ่าจะเลี้ยงจะเลี้ยงอีกต้นหนึ่งนะครับไปเรื่อยๆครับผม
บ่ทันจำบ่ทันจำ บ่ทันจำนะบ่ทันจำ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันไปเรื่อย
เปลี่ยนสลับกันไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยน มันออกหมดทุกปีเลยมันออกอีกสองตัวนี้ตัวนี้สองสามเดือนมันออก ตัวนี้ก็ใหญ่แท่งขึ้นมา
ครับมื้อนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาอ่าสวนกล้วยนะครับ
นี่ก็ตอนไว้เหลือเท่านี้ ตอนไว้ ตอนมันเหลือเอาออกตัวเดียวมันหวีง่ายกว่าทางตอนออกแล้วมันเหลือเท่านี้ เหลือแปดหวีเก้าหวี
อืม ครับครับ
มันสิสมบูรณ์
เพิ่นจะเอาแปดหวีเก้าหวีนี่นี่ครับพี่น้องครับ
มันเหลื่อมตา
อ่า
อืม
ครับนี่ครับการ
ตัดแล้วมันสิใหญ่ตัวนี้มันสิเลี้ยงลูกเลี้ยงไว้ตัวนี้
ครับนี่ก็คือเป็นหยังเพิ่นคือตัดปีนี่ก็นี่แหละครับคือเหตุผลครับ
อันนี้มันบาดออกหน่อยนึงก็เอาตัวนี้ออกเอาเอาวีนี่ออก
แมนแมนแมนโอ้เขาเข้าใจแล้วครับตอนที่ตัดตอนแรกผมบ่เข้าใจแต่ว่า
อืม
มาเห็นแบบนี้นี่
ตัดเพื่อ ตัดเพื่อมันเลี้ยงพี่เทิงๆพี่
ครับแมนแมน
มันใหญ่ หน่วยมันใหญ่เงาอย่างนั้น
ครับ
อืม
โอ้เข้าใจเลยครับแบบนี้
แบบนี้ เฮาวันนี้เฮาก็เลือกเอาบ่
ครับ
ตัวนี้มันรีบหน่วยบ่สมบูรณ์มันมันขันหน่วยตรงมันสิเขาจงไว้
ครับ
อันนั้นบ่สมบูรณ์ตัวนี้มีรีบอยู่หน่วยนึงเขาก็ตัดออก
ครับ ครับนี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่า อ่าเป็นหยังเพิ่นคือตัดแบบนี้นะครับสำหรับ อ่าหัวปีถ้าเพิ่นจะตัดออกปุ๊บนี่ก็คือว่า อ่าช่วงช่วงที่ใกล้ๆปีนี่มันจะบ่สมบูรณ์ครับนี่ครับ จะบ่มีเขาเรียกเขาเรียกว่าบ่มีบ่ได้เลี้ยงน้ำสารอาหารหยังต่างๆนะครับจะบ่เลี้ยงแถวๆนี้นะครับ มันจะมาเลี้ยงช่วงที่อ่าอยู่ต้นๆนี่นะครับยังมาตัดปีปุ๊บมองนี่ก็คือจะสุดเขาจะกำหนดไว้แค่อ่าเจ็ดถึง อ่าเก้าหวีครับประมาณนี้ครับ
ถ้ามันหลายโพดเพิ่นก็ตัดถิ่มตัวน่ะ
แมนเพิ่นก็จะตัดถิ่มนะครับ
นี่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  เพิ่นดื้อออกตัวน่ะ
นี่ครับเพิ่นก็จะเพิ่นก็จะนับนะครับแล้วก็เอาไว้เอาไว้แค่นี้ครับผมที่เพิ่นตัดหวีก็คือ
สิบวิ
บ่ต้องการให้มันยาวมาเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นกล้วยที่หน่วยบ่สมบูรณ์ครับผมก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ
เอาไปกับเป็นผ่านกล้วยบ้านนี่สี่ปีกว่าแล้วครับ
แม่นบ่
สี่ปีแล้ว
ครับสำหรับระบบน้ำเพิ่นนี่ก็เพิ่นให้แบบสายยางมันบ่ครับ
น้ำยศ
น้ำหยดนี่บ่ได้เอาพันรอบต้นแม่นบ่
หมัวไปน้ำร่องน้ำลายมันเลยแหละ
ครับก็คือ
น้ำลายมัน
บ่ได้จำกัดว่าต้องตรงหรือบ่ตรงให้ว่าใกล้เคียงนี่ก็ใส่ได้เบิดแม่นบ่ครับ
อืมแล้วมันก็วิ่งเลยตัวนี้ตรงเนี่ยตัวนี้
อืมครับ
เราต้องเอามัดตัวนี้ไก่ขึ้นข้อแล้ว
ก็เป็นระบบน้ำของเพิ่นนะครับเป็น นี่ครับเป็นสายน้ำหยด อันนี้นะครับบ่ตัดบ่ครับเนี่ย
นี่ก็ไว้
ครับเอาไว้ก่อนเอาไว้สักก่อน
ตัวนี้โต๊ะปีตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
ขึ้นมูนั่นมันมาขึ้นเรื่อย
ครับนี่ครับแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้ที่อีกทีมงานหนึ่งเพิ่นตัดไว้แล้วนะครับ ถ้าบ่มาอ่าเฮ็ดแบบนี้ก็ อ่านอก็จะเกิดขึ้นอีกครับผมก็ต้องมา อ่าต้องมาจัดการนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับ อ่ามันมันเป็นหยังครับเนี่ย
เป็นยาขาครับขาเนาะ
เป็นยามันบ่ อืมครับ
ผสมน้ำมันครับผม
ยาผสมน้ำมันครับ
ผสมน้ำมัน ก็เป็นสูตรอ่าคนไทยรู้บ่ครับว่าเป็นเป็นยาอีหยังบ่รู้แม่นบ่
บ่รู้ครับผม
เขาจัดมาให้แม่นบ่
เขาจัดมาให้ครับผม
อืมครับ
ทำอย่างนั้นคือเป็นตะ
ครับนี่ก็เป็นอีกอ่าทีมงานหนึ่งนะครับ จะไปเรื่อยๆมันบ่ครับเนี่ย
นี่เที่ยง
ครับไปเรื่อยๆถึงตลอดนะครับ
ไปเรื่อยๆจนสุดหนาเลยแล้วก็วนมาใหม่อีก
ครับผมจนเหลือเป็นสวนเป็นสวนนะครับ
ครับแล้วไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานที่อยู่ในอิสราเอลนะครับสำหรับงานป่ากล้วย
งานเบาๆหรอกครับ
ก็จะนักช่วงที่ ช่วงที่แบกเนาะครับเนาะ
ครับผมนักช่วงแบกครับ
ไอ้ได้ได้แบกน้ำเพื่อนบ่ครับ
แบกอยู่ครับ
แบกคือกันโอ้นี่ครับพี่น้องเอ้ย อ่าเครือหนึ่งก็จะประมาณเก้าหวีบ่ครับประมาณ
จงไว้เก้าครับเก้า
เก้า
จงไว้เก้าจงไว้สิบ
เก้าหวีกำลังดีครับ
หนานเกียร์หน่อยเกียร์ใหญ่ครับ
นี่ครับโอ้พอดีสาเหตุที่ เพิ่นตัดนี่ก็นี่แหละครับผมก็เห็นแล้วครับชัดเจนเลยครับก็คือนี่แหละครับนี่ครับชัดเจนเลยครับว่าสาเหตุที่ อ่าเพิ่นตัดออกกันนี่แหละครับ
นกใส่ไก่เนาะ
เพื่อจะบำรุง บำรุงสิบหวีนั่นแหละ
บำรุงหน่วยครับ
อืมครับผม
ตัดปีออกให้มันบำรุงหน่วย
ครับผมแมนแมนแมน อ่ะโอเคครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ อ่าโชคชัยอินไทยแลนด์แล้วก็อ่าพร้อมด้วย นี่ครับ หนุ่มอุบลครับผมก็ ขอลาพี่ลาน้องครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทั้ง โชคชัยอินไทยแลนด์แล้วก็หนุ่มอุบลโลกอีสานครับก็ขอบคุณหลายๆครับ ก็ให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ